สวัสดีครับ ผมวงศกรแสงนินนะครับผมยินดีต้อนรับทุกท่านนะครับเข้าสู่รายการ Cancera Health Channel นะครับรายการที่รวบรวมสาระดีๆ ที่มีประโยชน์สำหรับผู้ป่วยมะเร็งนะครับผมวันนี้ผมอยู่กับคุณหมอเจี๊ยบนะครับที่คลินิกกายภาพบำบัดสุดบรรทัดจังหวัดสระบุรีนะครับเดี๋ยววันนี้คุณหมอเจี๊ยบจะมาสาธิตท่ากายภาพที่ช่วยในเรื่องการเดรนน้ำเหลืองใช่ไหมครับผมคุณหมอเจี๊ยบครับผมครับ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็จะเป็นท่าบริหารง่ายๆนะคะ
ครับ
ประมาณ 8 ท่า
8ท่านะครับผมครับ
ค่ะสำหรับช่วยในเรื่องของการเดรนน้ำเหลือง
ครับ
ค่ะ แล้วก็บริหารกล้ามเนื้อให้กล้ามเนื้อแข็งแรงขึ้น
อืม อืมโอเค
ค่ะแล้วก็อีกอย่างหนึ่งก็คือกระตุ้นเรื่อง balance ก็คือการทรงตัว
ครับ ครับ
นะคะ เพราะว่าผู้ป่วยเนี่ยที่นอนนานๆ หรือนอนพักฟื้นนานๆหรือกำลังกล้ามเนื้อน้อยลงเนี่ย
ครับ ครับ
มันไม่ใช่แค่กล้ามเนื้ออย่างเดียวที่มันหายไป
อืม อืมครับ
หรือลีบไป
ครับ
ระบบการหายใจอย่างเงี้ยค่ะ
ครับ
มันก็พร่องไปด้วย
อ๋อครับ
คราวนี้อาจจะต้องสังเกตผู้ป่วยเวลาออกกำลังกาย
อืม
เพราะว่าท่านี้ค่อนข้างที่จะเหนื่อยกว่าเราบริหารบนเตียง
อืม อ๋อโอเคประโยชน์ของการเดรนน้ำเหลืองคืออะไรครับพี่เจี๊ยบครับ
เรา ก็คือทำให้เลือดนะคะ แล้วก็น้ำเหลืองที่มันค้างอยู่ตามส่วนต่างๆของร่างกายทั้งแขนและขาเลย
ครับ อืมอืมอืม
นะคะ ดึงเข้าสู่เส้นเลือดดำเพื่อนำไปฟอกกลับมาใช้ใหม่ได้
อ๋อโอเค
นะคะลดอาการปวดค่ะ
ครับผม
ลดอาการข้อติดได้
ลดอาการปวดอาการข้อติด
ใช่ค่ะ
ครับผมโอเคงั้นเราเริ่มท่าที่หนึ่งเลย
เดี๋ยวเราเริ่มท่าที่1กันเลยนะคะ
ครับผม
โอเค
โอเค
อันนี้ท่าแรกจะเป็นท่าบริหารแขนก่อน แขนจะมีทั้งหมด4ท่า
ครับ
นะคะ ท่าแรกง่ายๆเลย ทุกคนอาจจะเคยทำเนาะ เหวี่ยงแขน
ครับ เหวี่ยงแขนอย่างนี้ อย่างนี้เลย
ใช่ไหม เหวี่ยงแขน
<laughs> ครับ
500 ครั้ง 1,000 ครั้งใช่ไหมคะที่พี่เจี๊ยบพบบ่อยว่า
อ่าครับ ครับผม
จริงๆอ่ะท่านี้ถือว่าดีแล้วแต่ว่าอาจจะต้องปรับนิดหน่อย
อืม
เพื่อให้มันถูกต้องขึ้นและได้ประโยชน์มากขึ้น
อืม อืมครับครับ
ไม่ผิดนะที่ทำมาค่ะเพียงแต่ว่าเราอาจจะปรับนิดนึงให้มันเป็นประโยชน์มากขึ้น
ครับ ครับ อ๋อโอเคครับผมครับ
โอเคคราวนี้เริ่มจากท่ายืนก่อนเลยง่ายๆนะคะ
ครับ
ท่ายืนไม่ต้องกางขากว้างมาก
อ๋อโอเคครับ
ประมาณสะโพกเนาะ
ครับ
ค่ะ แล้วก็ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า
ปลายเท้าชี้ตรงไปด้านหน้า
ใช่ค่ะ
ครับผม
ค่ะ เริ่มจากถัดมาเขม่าท้อง
เขม่าท้อง
เกร็งท้องไว้ค่ะ
ครับ
แล้วก็ยกแขนขึ้น ดูตามกำลังของกล้ามเนื้อ เราจะไม่ยกแขนเลยขึ้นหัวไหล่ไป เอาแค่ระดับไหล่
อ๋อ ระดับไหล่โอเคครับ
ใช่ค่ะเกร็งกล้ามเนื้อไว้ หายใจปกติ ช่วงหายใจเข้ายกขึ้น หายใจออก ดันไปด้านหลัง
อืม
หายใจเข้า หายใจออก
อืมครับเมื่อกี้ผมเผลอเหวี่ยง
ค่ะเข้า จ้าใช่ไหม
ใช่ครับแต่เห็นพี่เจบอกว่าจริงๆแล้วไม่ต้องเหวี่ยง
จริงๆไม่ต้องเหวี่ยงเพราะว่าถ้าเราเหวี่ยงแรงปุ๊บเนี่ย
อ๋อครับ
มันจะทำให้เกิดอาการบาดเจ็บตรงหัวไหล่ได้
ครับ ไม่ใช่ไม่ใช่อย่างนี้ไม่ใช่อย่างนี้นะไม่
ใช่ เพราะว่านั่งหัว
ส่วนใหญ่ผมจะเห็นเป็นแบบนี้นะ ครับ
<laughs> ตอนคือท่านี้ค่ะ มันจะทำให้อาการเจ็บไหล่เนี่ยเพิ่มมากขึ้น
ครับ
ถ้าคนมีอาการเจ็บไหล่อยู่แล้ว
อ๋อครับ
หรือถ้าคนที่ไม่เคยเจ็บไหล่นี้จะเจ็บไหล่มากขึ้นเพราะว่าตัวหัวไหล่อะค่ะ
อืม
กับเอ็นเนี่ยเขาเสียดสีกัน
อืมครับ
เนื่องจากแรงเหวี่ยงของเราเนี่ยแหละ
ครับ
ค่ะ มันจะทำให้เจ็บไหล่
ครับ ก็คือทำ
ต้องระวัง
ช้าๆหนึ่งขึ้นอย่างนี้แล้วก็ลง
ทำช้า ค่ะ ขึ้น ออก
ขึ้น
ขึ้น ออก อย่าลืมเกร็งหน้าท้อง
ครับ
ค่ะ
แล้วก็หายใจปกติ
ใช่ค่ะ เข้าออกใช่ค่ะเข้า ออก
ก็คือทำกี่ครั้งก็ได้ใช่ไหมครับพี่เจี๊ยบครับ
ประมาณ 20-30 ครั้งถ้าเราไหว
โอเคเซตละ 20-30ครั้ง
ใช่ค่ะแต่ถ้าเหนื่อยมากนะต้องสังเกตอาการตัวเองถ้าเหนื่อยมากปุ๊บ10ครั้งก่อนดูซิไหวไหม
ครับ
ไหวต่ออีก10ครั้ง ดูซิต่อไหวไหมครบ20ครั้งแล้วถ้าไหวก็ต่ออีกสัก 10ครั้งแค่นี้พอเลย
ครับ อ๋อแค่นี้พอเลย
ใช่ค่ะ
อืมครับผม
แค่นี้พอเลย
โอเค
ค่ะท่าที่2 ค่ะท่าที่2ก็จะขยับขามากขึ้น
ท่าที่สองครับ อืมอืม
คราวนี้เนี่ยท่านี้จะช่วยเรื่องของ balance ด้วย
ครับ
เราอาจจะต้องมีสมาธิใน การบริหารท่านี้คือจะต้องใช้การแยกขาแล้วก็ยกแขนพร้อมกัน
อืม ครับ อืมครับ
อันนี้หายใจเข้าหายใจออกลดแขนลงขยับขากลับมา
อ๋อครับ
สลับกันสองข้างแยกขายกแขน
อ๋อ
ใช่ค่ะ
โอเค
ทำสลับกันอย่างนี้ได้เลย
ตอนขึ้นหายใจเข้า
หายใจเข้า
ลงหายใจออก
ลงหายใจออกค่ะ
ครับ
ยกขึ้นหายใจเข้าอย่าลืมเขม่าท้องลำตัวตรงใช่
ครับลมหายใจออก ลำตัวตรงอ่าครับ
ใช่ค่ะ ลำตัวตรงไม่ได้หมายถึงว่าแอนหลังนะ
อ่าครับ
เกร็งท้องนะ
เกร็งท้อง
ใช่ค่ะเกร็งท้องไว้แค่นี้เลย
โอเค นี่สำคัญเลย <laughs> ครับ
<laughs> หลายๆคนเนาะพยายามที่จะหลังตรงนะมันตรงขึ้นไม่ได้กลายเป็นแอนหลังแทน
อืม ครับ กลายเป็นแอนหลังไปอย่างนี้
ใช่ปวดหลังนะ
อ๋อ ครับ
เตือนก่อนปวดหลังแน่นอน
อืมอืมอืมครับผม
โอเคนี่ท่าที่2
ครับ
เหมือนกันทำ10ครั้งแต่อาจจะต้องทำสัก2รอบดูซิไหวไหม10 ครั้งดูก่อนถ้ายังไม่เหนื่อยทำต่ออีก10ครั้งได้เลยใช่ค่ะ
อืม ครับ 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 ทำต่อได้เลยครับผมครับอืมโอเคท่าที่สามครับผม
พอได้นะคะท่าที่ 3ท่าที่3 ยกขึ้น
ปึ๊บ ยกขึ้น
กางแขนออกอันนี้หายใจเข้า
อืม
หายใจออกเอาลง ยกขึ้นหายใจเข้าค่ะ หายใจออกเอาลง
อ๋อโอเค
นี่ยกขึ้นหายใจเข้าค่ะ
ยกขึ้นหายใจเข้า หายใจออกเอาลง
หายใจออกเอาลง
ตอนช่วงที่อย่างนี้ก็คือต้องตั
ตั้ง้เลยใช่ค่ะอย่าไปอย่างนี้
งฉากตลอดเนาะครับผม อ่าอย่าอย่างนี้ไม่ได้โอเคต้องตั้งฉากแล้วก็
บาง ใช่ค่ะ ตั้งฉากแล้วก็ไป
ไปข้างหลังข้างหลังก็คือเท่าที่ได้
เท่าที่เราไปได้
ครับ
ค่ะ
อ่าแล้วก็ปึ๊บ
แค่นั้นเลยแล้วก็กลับ
หายใจออก
หายใจออกแล้วก็ค่อยขึ้นใหม่ทำช้าอย่าทำเร็วแล้วก็อย่าเหวี่ยงแค่นั้นเลย
อืม อ่า อืมเทคนิคของการทำกายภาพก็คือการทำช้า
ทำช้าเพื่อที่เราจะได้โฟกัสกล้ามเนื้อที่ถูกต้องแล้วก็ลดอาการบาดเจ็บเพิ่มเติม
ครับ อืม อืมครับ
เนาะไม่งั้นเดี๋ยวเราออกกำลังกายไปบาดเจ็บไปต้องมารักษาอาการบาดเจ็บอีก
อ่าไม่มีประโยชน์เลยเนาะ
ใช่
ครับผม
กลายจากที่ได้ประโยชน์ก็จะเป็นสูญเสียประโยชน์ตรงนั้นไป
อ๋อโอเคครับผม
ค่ะ
ครับ
ค่ะนี้3ท่าแล้วเนาะอันนี้ท่าที่4 ค่ะเป็นท่าง่ายๆง่ายๆแต่ไม่ง่ายเนาะ
ครับครับผม ท่าที่สี่ครับ <laughs> ครับ
<laughs> กางขาออกนิดนึงค่ะ
กางขาครับผม
กว้างประมาณสะโพก
อืมครับ
มือไขว้กันไว้ ยกขึ้นหายใจเข้า ใช่ค่ะเหมือนท่าชโยค่ะกบชโยได้เลย
อืม
แล้วก็เอาลง ยกขึ้นหายใจเข้า เอาลงหายใจออก ยกขึ้นหายใจเข้าค่ะ เอาลงนะหายใจออก
ตรงนี้ก็ต้องเกร็งหน้าท้อง
เกร็งหน้าท้องไว้เสมอลำตัวตรงไม่แอ่น
ลำตัวตรง ไม่แอ่ง โอเคครับผมอืม
ใช่ค่ะ ในแต่ละท่าที่เราทำมา
ครับ
ได้ปอดหมดเลย
อืมใช่ๆๆครับอืมเป็นการฝึกหายใจไปในตัวด้วยอืมครับ
โดยไม่รู้ตัว ใช่ไหมคะระบบการหายใจเราก็จะดีขึ้นใช่แต่คราวนี้ในบางกรณีเนี่ยที่ถ้าเราเหนื่อยมากเราพยายามหายใจทางจมูกเนาะโดยปกติแล้วหายใจเข้าทางจมูก
ครับ ครับ
หายใจออกทางจมูกแต่ถ้าเราเหนื่อยมากค่ะเราสามารถที่จะหายใจเข้าทางจมูกแต่ออกทางปากได้
ครับ ครับ อา ออกทางปากได้โอเค
ใช่แล้วก็เป่าลมออกทางปากช่วงจังหวะหายใจออกได้เลย
อาครับผม
เพื่อคลายไม่ให้เราเหนื่อยจนเกินไป
อืมเหมือนกัน
เหมือนกันได้ทุกท่าเลย
โอเค ครับผม
ค่ะแต่ถ้าเราไหวเนาะหายใจเข้าออกทางจมูก
อืม อืม
ปอดเราจะได้แข็งแรงขึ้น
อ๋อครับเออ
นะคะ
ครับผมดีครับ
ดีไหม
ครับ
ค่ะคราวนี้ต่อไปจะเป็นเรื่องของขาเราจะต้องใช้อุปกรณ์ช่วย
อาครับผม โอเคเก้าอี้
ค่ะอาจจะเป็นโต๊ะหรืออาจจะเป็นเก้าอี้ที่เราพอหาได้นะคะ
ครับผม โอเคนะครับ
ค่ะ เดี๋ยวเราใช้เป็นเก้าอี้ ค่ะ
อา
โอเคขอบคุณค่ะ
ครับผมโอเค
หาเก้าอี้ที่มันมั่นคงนิดนึงไม่โยกไปโยกมาการเราหงายหลังการเราล้ม
อา ครับ อืมครับ
นะคะอาจจะเป็นโต๊ะก็ได้
ครับ อาครับ
เนาะอาจจะเป็นเตียงก็ได้
ครับ
ลองขอบเตียงก็ได้ได้เหมือนกันหมดเลยแต่ว่าต้องจับสะดวกนิดนึง
อืม อืมจับสะดวกและมั่นคง
ไม่เตี้ยจนเกินไปใช่ค่ะไม่เตี้ยจนเกินไปสูงได้นะสูงได้ไม่มีปัญหาแต่อย่าเตี้ยจนเกินไปเพราะว่าเราจะก้มหลัง
ครับ ครับ อ๋อโอเคครับผมได้
นะเดี๋ยวปวดหลัง
ครับผมครับ
นะคะท่าแรกนะคะของขาขออนุญาตหันหน้าทางด้านนี้เนาะคราวนี้ของขาท่าแรกนะคะจะเป็นการเตะขาไปด้านหน้า
ครับ ครับ
เหมือนเดิมเลยค่ะยืนขาตรงปลายเท้าชี้ตรงไปข้างหน้านะคะ
ครับ
คราวนี้คุณวงเขม่าท้อง
ครับ
เขม่าท้องไว้นะเกร็งท้องเดี๋ยวเราจะเตะขาของคุณวงเป็นขาข้างซ้ายก็ได้นะคะเดี๋ยวจริงๆเราจะต้องทำทั้งสองข้าง
อืมครับผม ครับ
เดี๋ยวเริ่มจากขาข้างซ้ายก่อน
ได้ครับ
นะคะเกร็งท้องนะคะยกขาข้างซ้ายขึ้นระวังอย่าให้ตัวเอียง
อืม
เอียงไปเอียงมา ยกขึ้นช้าเอาลงช้ายกขึ้นหายใจเข้า
ครับ
ออก
ยกขึ้นหายใจเข้า
ค่ะเข้า
อ๋อ
ออก
อืม อืมที่สำคัญก็คืออย่าให้ลำตัวเอียง
ใช่
อาลำตัวจะชอบเอียง
หรือถ้าใช่หรือถ้าเรากำหนดลมหายใจแล้วเราเหนื่อยมากไม่เป็นไรนะหายใจ
ครับ
สบายๆได้เลย
ครับ
หายใจสบายๆให้เรากำหนดท่าให้ถูกอย่าสูงจนเกินไป
ครับ ครับ
ค่ะถ้าสูงเกินไปเราพยายามมากเนาะเราก็จะเอียงตัวช่วยอย่างเงี้ยค่ะอันนี้ผิดนะเราต้องเอาพอประมาณค่ะข้างละ10ครั้งครบ1ข้างแล้วก็ทำอีกข้างหนึ่งเหมือนกันได้เลย
อาครับผม ครับ ครับ อืมครับผม
ค่ะอย่าให้ลำตัวเอียงก็แค่นี้พอเลย
ครับ
ช้า
งี้เวลาทำก็คือ หน้าชอบ หน้าชอบจะมอง
มองเท้าใช่ไหม
มองเท้าใช่จริงๆแล้วก็คือมองตรง
มองตรงก็ได้จริงๆอ่ะมองเท้าได้แต่อย่าก้มนานแค่นั้นเอง
อ๋อครับ เออเดี๋ยวจะหน้ามืดเนาะเพราะผมก็ว่าเอ๊ะ
ใช่เดี๋ยวจะหน้ามืด
เออครับโอเคครับผม
โอเค ค่ะ
ครับ
พอได้นะคะท่าที่ 2เป็นของขาเหมือนเดิมแต่จะให้งอเข่างอข้อสะโพกเกร็งท้องนะคะ
ได้ครับผมได้ครับ ครับ ครับ ครับ
งอขาขึ้น
ปึ๊บ
ตามกำลังของเราที่มีนะคะอาจจะได้สูง กว่านี้ก็ได้หรือต่ำกว่านี้ได้ไม่มีปัญหาเลยเอาตามกำลังของกล้ามเนื้อแต่ละคนได้เลย
ครับ อ๋อโอเค อืมครับ
ค่ะยกขึ้นทีละข้างนะ10 ครั้ง แล้วก็เอาลง ค่ะยกขึ้น
อืมครับ
แล้วก็เอาลง
ไม่ต้องเร็วใช่ไหมครับพี่เฉียบครับ
ช้าเหมือนเดิม
ช้าๆเหมือนเดิมเลยโอเค
ใช่ค่ะ
โอเค
ช้าเหมือนเดิม
โอเค
เพื่อที่เราจะได้โฟกัสกล้ามเนื้อถูกต้องเกร็งกล้ามเนื้อที่เราต้องการได้ถูกต้อง
อืมเออทำช้า
กำหนดลมหายใจ
นี่เมื่อยเมื่อยกว่าทำเร็วนะ
เหนื่อยนะเหนื่อยมากเพราะว่าต้องเกร็ง
ครับเพราะถ้าทำเร็ว
เราจะใช้แรงเหวี่ยง
ไม่เมื่อย
ไม่เมื่อยเราจะ
แต่พอทำช้าปุ๊บปึ๊บ
เหนื่อยนะกล้ามเนื้อที่เราต้องการได้ใช้หมดเลยค่ะ
ใช่ครับใช่ครับ อ่า
ไม่ใช่แค่ข้างที่เราต้องออกแรงด้วยนะเป็นอีกข้างหนึ่งอีกข้างหนึ่งก็จะช่วยในเรื่องของ
ครับ
balance
อืมครับผม
ก็คือการทรงตัวเนาะขาอีกข้างหนึ่งอาจจะช่วยเรื่องของการทรงตัวของเรา
ครับ อืมใช่
ขณะเดียวกันที่เรายกขาอีกข้างหนึ่งขาข้างนั้นเราก็ได้ออกแรงค่ะก็จะได้แข็งแรงขึ้น
ครับ อืมครับผม
ถูกต้องไหม
ถูกต้องเลยครับรู้สึกได้เลยทำช้าๆนี่ได้เลย
เหนื่อยมาก
ใช่ใช่ใช่
ค่ะ
โอเค
โอเคพอได้นะคะ
ครับ
มีท่าที่3ค่ะท่าที่3เราจะกางขาคุณวง
ครับ อืม
คราวนี้เราจะกางออกทางด้านข้างนะคะคุณวงเป็นขาข้างซ้ายเนาะ
ได้ครับ ได้ครับผม
ค่ะจับเก้าอี้ไว้เหมือนเดิมเกร็งท้องนะคะ
เกร็งหน้าท้องครับ
เตะขาไปด้านข้าง
ครับ
ระวังอย่าให้ตัวเอียงนะคะ
อ๋อ
เกร็งตัว
ครับ
ขาเรากางได้ไม่มากหรอกไม่เป็นไรไม่ต้องพยายามยกให้สูง
ครับ
กางแล้วก็กลับ
ครับ
ค่ะกางแล้วก็กลับ
อ๋อที่สำคัญก็คือว่า ลำตัวนั่นแหละก็คือว่าให้ตรงตลอด
ใช่ ให้ตรงไว้ค่ะเอ็นได้เล็กน้อยนะ
อืมครับ ครับ
ไม่เป็นไรแต่อย่าเอ็นมากแค่นั้นเอง
อืมครับ
ค่ะขาที่เราลงน้ำหนักอะค่ะจะต้องรับน้ำหนักไว้ให้ดีให้มั่นคง
อืม ครับ
อย่าทิ้งน้ำหนักไปที่แขนมาก
ครับ
อันนั้นคือพลิก
อืม
แค่นั้นเลย
อ๋อแสดงว่าน้ำหนักจะอยู่ที่ขาที่ยืน
น้ำหนักจะอยู่ขาข้างที่เรายืนไว้
โอเคครับไม่ได้อยู่ที่มือนี่
ไม่ได้อยู่ที่มือ
ไม่ใช่ว่ามือมาค้ำตรงนี้แบบเต็มที่เลยอย่างนี้ใช่ไหมอ๋อครับอืมมือเป็นเพียงแค่จับไว้
อ๋อใช่ใช่ค่ะ ประคองไว้
เฉยๆประคองไว้เฉยๆอ๋อโอเคอันนี้คือเทคนิค
ประคองไว้ไม่ให้เราล้ม
ครับผม
พอได้แล้วนะ
ได้แล้วครับ
ท่าที่ 3คราวนี้เป็นท่าที่4ค่ะท่าที่4เราจะเตะขาเหวี่ยงไปทางด้านหลัง
ครับ อ่าครับ
นี้เกร็งท้องเหมือนเดิมแล้วก็เตะขาเหวี่ยงไปด้านหลัง
ครับผม ครับ
ทางด้านนี้นะคะจะได้เห็น
อ่า
นี่ ยกค่ะ ยก ค่ะ ยก
อื
ระวังอย่าให้ตัวโน้มมาข้างหน้า
ม
อันนี้
อ๋อ
เราไม่ได้ละ ไม่ได้ขาที่เรายกละ
อืม ครับ ก็คือตัวตรง
ใช่ค่ะ
ทุกท่าต้องตัวตรง
ให้ ทุกท่าตัวตรงหมดเลย เกร็งท้องไว้เกร็งหน้าท้องไว้
อืมครับ
อันนี้คือได้ประโยชน์สูงสุดเลยค่ะ
อืมครับผมทำข้างละกี่ทีครับ
นะ ได้ 10 ครั้ง แต่ละท่า 10 ครั้งหมดเลยแต่ถ้าไม่ไหวนะ
10 ครั้ง 10ครั้งหมดเลย
เราหั่นครึ่งค่ะท่าละ 5 ครั้ง
ครับ ครับ
เนาะแค่นี้ดูก่อน
ครับ ใครไหวก็20ได้
ใช่
30 40ได้หมดเลย
ใช่
อืมครับ
ค่ะ ก่อนจะมาถึงท่าที่4เนี่ย ตรวจเช็คความดัน ตรวจเช็คความเหนื่อยของตัวเองก่อน เหนื่อยมากน้อยแค่ไหน
อืม อ๋อครับ
แวะเช็คความดันก่อนได้
อืม
ทำไปสัก2ท่าแวะเช็คความดันก่อน
อืมครับ
เนาะความดันขึ้นไหม เหนื่อยไหม แต่ถ้าไม่เหนื่อยนะ ความดันยังไม่เกินถึง 140 เนี้ยค่ะ เราทำต่อได้เลย
อ๋อโอเค
เนาะ
ครับผม
โอเค
อืมโอเคครับ
ค่ะ คราวนี้มีอีกท่าหนึ่งพิเศษให้
อาโอเคท่าสุดท้าย
ค่ะ ท่าสุดท้ายเลยค่ะ
ครับผมครับ
ท่านี้จะช่วยเขาเรียกว่าเป็นสปริงของเท้า เป็นสปริงของร่างกาย
อืม ครับ
เพื่อช่วยในการขับเคลื่อนไปข้างหน้า และการทำกิจกรรมให้ได้ง่ายขึ้น
อืมครับผม
สปริงของร่างกายก็จะมีฝ่าเท้าค่ะ
ครับ
แล้วก็เอ็นร้อยหวาย คือกล้ามเนื้อน่องเนาะ
อืมครับผม
ทั้งสองส่วนนี้ต้องแข็งแรง
ครับ
บริหารง่ายมากเลยคือการเขย่งเท้า
อืมครับผม
หาอะไรจับให้มั่นคงค่ะ
ครับ
นะ เป็นกำแพงก็ได้
กำแพงก็ได้อะไรก็ได้ที่จับได้ล่ะ
เก้าอี้ก็ได้อะไรก็ได้ที่เราจับได้ เรามั่นคงหน่อย
ครับ ครับ
ค่ะ ไม่โยกไปโยกมา
ครับ
แล้วก็ยกส้นเท้าขึ้นตรงๆ เกร็งลำตัว เกร็งหน้าท้องเหมือนเดิม
อ๋อเขย่งแค่นี้
ค่ะแล้วก็เขย่งยกขึ้น แต่คราวนี้จังหวะที่เรายกขึ้นนะคะ อย่าให้ข้อเท้ามันบิดเข้าหากัน อย่าให้เขาบิดเข้าหากัน ยกขึ้น ส้นเท้ายกขึ้นตรงๆได้แค่ไหนคือแค่นั้น
อืมครับ
ยกขึ้นแล้วก็วางลงได้เลย
อื
ค่ะ ยกขึ้นแล้วก็วางลงได้เลย
ม
ขณะเดียวกันอย่าลืมเกร็งหน้าท้อง
ครับ อืมครับ ก็ทำกี่ครั้งก็ได้
จริงๆอ่ะ อันเนี้ยอย่าทำเยอะมาก ไม่งั้นเนี่ยเดี๋ยวมันจะเมื่อยปวดขามากเลย
อ๋อ
จริงๆอ่ะเราทำประมาณสัก
อ๋อครับ
20 ครั้งดูก่อน
อ๋อ โอเค
ในคนที่ไม่เคยทำมาก่อน
ครับ
เราเก่งแล้วเราจะเพิ่มจำนวนก็ได้ ทีหลังเราไม่ว่ากัน แต่ช่วงเริ่มแรกเนี่ยอย่างน้อยก็ประมาณ
ครับ
20 ครั้ง
อ๋อครับ
เนาะ
อืมโอเค
อันนี้เพิ่มเติมเข้าไป
อ๋อได้ครับเป็นประโยชน์มากๆอืม
ประโยชน์ใช่ เป็นประโยชน์ของท่านี้ก็คือ ลดอาการบวมด้วย เพิ่มการปั๊มปิ้ง
อ๋อครับ
ใช่ไหมค่ะ แล้วก็ขณะเดียวกันเนี่ยช่วยสปริงทำให้เราเดินได้ง่ายขึ้น
อืมครับ
เวลาเราไม่ค่อยมีแรงอ่ะกำลังกล้ามเนื้อเราหายไป เราจะเดินได้ช้าลง
ครับ
ขาเนี่ยเราจะก้าวไม่ค่อยออกเลยขาเราจะหนักมากเลย เพราะว่าเราไม่มีแรงถีบตัว
อ๋อครับผม
ใช่ไหมคะ คราวนี้ท่านี้ก็จะช่วยให้เราถีบตัวไปข้างหน้าง่ายขึ้น
อืมๆ
เวลาลุกเดิน
อืม
เวลาจะไปทำกิจกรรมในห้องน้ำอาบน้ำเนี่ย
ครับ
เราสามารถที่ช่วยเหลือตัวเองได้ง่ายขึ้น
อาใช่
นะ นี่คือประโยชน์
แล้วท่านี้จริงๆแล้วสามารถทำได้ทุกที่เลยนะ
ใช่
อยู่ที่ไหนก็อะขึ้น
เราใช่ค่ะ
ลง 3-4 ครั้งก็ว่ากันไป
ใช่ค่ะ ถูกต้อง
ทำทั้งวันได้เลย
ถึงแม้เราไม่ป่วยนะ แต่เรานั่งนานนะ
ครับ ใช่
เป็นออฟฟิศซินโดรมนะ
อาคนสมัยนี้
ถ้า
Office Syndrome
ใช่ ท่านี้ช่วยได้ดีมากเลยค่ะ เพราะว่าคนกลุ่มนี้
อืม ครับ
สปริงเท้าจะ อ่อนแอลง
อืมครับ
แล้วก็บริหารท่านี้เพิ่มเติมได้เลยเราปกตินี่แหละเป็นเยอะ
ใช่ๆคนปกติเนี่ยเดี๋ยวนี้เป็นกันเยอะมาก
เออใช่ใช่ค่ะ
โอเคครับผม
โอเค
โอเคอันนี้ก็คือทั้งหมด ท่าทั้งหมดนะครับสำหรับการทำกายภาพเพื่อลดปัญหาในเรื่องของการเท้าบวม
ค่ะ ใช่ค่ะ
ขาบวมนะครับผม
ขาบวมแล้วก็สูญเสียเรื่องของการทรงตัว
อืมครับผมโอเคสำหรับวันนี้ก็ มีท่ากายภาพทั้งหมดก็ประมาณสัก8ท่าได้ไหม
8-9ท่าเนาะรวมท่าเมื่อกี้ด้วยใช่ค่ะ
8-9 ท่านะครับผมสำหรับผู้ป่วยหรือว่าคนที่ไม่ป่วยนะครับที่มีอาการเท้าบวมนะครับผมต้องการจะเดรนน้ำเหลือง
ค่ะ ใช่ค่ะ
นะครับผมโอเคก็สามารถนำท่าพวกนี้ไปใช้ได้นะครับ
ค่ะ
ผู้ดูแลผู้ป่วยที่อยู่ทางบ้านก็สามารถนำท่าเหล่านี้ไปใช้กับผู้ป่วยที่ท่านกำลังดูแลอยู่ได้นะครับผมโอเคสำหรับวันนี้ขอบคุณพี่เจี๊ยบนะครับผมสวัสดีครับ
ค่ะยินดีค่ะ
ครับผมครับแล้วเดี๋ยวพบกันตอนต่อไปนะครับผมสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ